สวัสดีค่ะ วันนี้ในเรื่องของการจัดการทรัพยากรมนุษย์หรือว่า HR นะคะ เราจะมาคุยกันในเรื่องของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ เราจะมาดูกันค่ะว่าในองค์กรหนึ่งองค์กร เราจะมีวิธีการและในเรื่องของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์อย่างไรกันบ้างค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูในส่วนของความหมายของคำว่าการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ ต้องบอกก่อนนะคะว่าในหนึ่งองค์กรเรามีงานที่ค่อนข้างหลากหลาย และแต่ละงานนั้นเราก็จะต้องการพนักงานหรือบุคคลเข้ามาประจำตำแหน่งเพื่อให้งานแต่ละงานนั้นสำเร็จบรรลุเป้าหมายดังที่องค์กรได้ตั้งไว้ ดังนั้นในส่วนของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์มันคือกระบวนการค่ะ ที่เราจะคาดการณ์หรือพยากรณ์และกำหนดค่ะว่าองค์กรเราต้องการพนักงานกี่คนแต่ละคนมีทักษะมีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญเรื่องอะไรบ้างนะคะ เพื่อมาบรรจุหรือมาประจำตำแหน่งงานนั้นๆ และท้ายที่สุดแล้วเมื่อเรามีพนักงานนะคะที่มีคุณภาพจำนวนเพียงพอ มีทักษะที่จำเป็นสำหรับตำแหน่งงานนั้นๆแล้ว มันก็จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะทำให้งานเสร็จสิ้นและมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลสูงที่สุดและบรรลุเป้าหมายขององค์กรนั่นก็คือสามารถดำเนินธุรกิจอยู่ได้นั่นเองนะคะ เรามาดูในส่วนต่อไปเลยค่ะ เรามาดูเป้าหมายกันก่อนค่ะว่าในการวางแผนทรัพยากรมนุษย์นั้นมีเป้าหมายอย่างไรนะคะ เป้าหมายหลักๆ คือเราต้องการให้องค์กรมีบุคคลที่มีคุณภาพเข้ามาร่วมงานอย่างเพียงพอและต่อเนื่อง ย้ำนะคะว่าเพียงพอและต่อเนื่อง เพื่อให้องค์กรสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล มีจำนวนคนทำงานที่เพียงพอกับปริมาณงาน ย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะคะ การวางแผนในเรื่องของทรัพยากรมนุษย์นั้นเพื่อให้องค์กรมีทรัพยากรมนุษย์ มีบุคลากรหรือพนักงานที่เพียงพอและต่อเนื่อง เพราะอะไรคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีคนไม่พองานก็อาจจะเสร็จไม่ทันเวลาหรือไม่มีประสิทธิภาพ หรือหากเรามีพนักงานมากเกินความจำเป็น ก็ทำให้บางคนก็อาจจะว่างงานหรือว่า ในส่วนขององค์กรนั้นสิ้นเปลืองในส่วนของงบประมาณไปโดยใช่เหตุ ดังนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ หรือวางแผนรับคนนะคะ เข้ามาทำงานให้เพียงพอ และคำว่าต่อเนื่องนั้นก็สำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ต่อเนื่องเราก็จะต้องมีในส่วนของการรับคนอยู่เรื่อยๆเป็นประจำ ซึ่งก็จะทำให้ต้นทุนของตัวองค์กรนั้นเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะคะ ดังนั้นจำไว้เลยนะคะว่าในการที่เราจะวางแผนทรัพยากรนั้นหลักๆเลย เราต้องการที่จะจัดการให้เรามีคนเพียงพอและทำงานอยู่ต่อเนื่องอยู่กับองค์กรนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของบทบาทของการวางแผนทรัพยากรหรือว่า HRP นะคะ ดังนั้นเนี่ยบทบาทสำคัญสำคัญเลยค่ะก็คือ เป็นเครื่องมือและแนวทางในการสร้างหลักประกันว่า องค์กรจะมีบุคลากรที่มีคุณภาพตามที่ต้องการด้วยนะคะ เข้ามาร่วมงานในปริมาณที่เหมาะสมยังย้ำเหมือนเดิมค่ะว่าต้องปริมาณที่เหมาะสมนะคะ โดยจะไม่เกิดสภาวะบุคลากรล้นงาน หรือขาดแคลนแรงงานเหมือนที่ได้เล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่ ดังนั้นนะคะ การวางแผนทรัพยากรมนุษย์มีความสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับตัวองค์กรนะคะ การวางแผนทรัพยากรมนุษย์ผิดพลาด หรือไม่มีคุณภาพไม่มีประสิทธิภาพ ก็จะเกิดผลเสียกับแต่ละองค์กรได้เช่นเดียวกันเลยค่ะทุกคน และเมื่อเราวางแผนทรัพยากรมนุษย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะสามารถตอบคำถามสำคัญสำคัญในเรื่องของการจัดการทรัพยากรมนุษย์ได้ค่ะทุกคน ข้อแรกเลยนะคะ เราจะทราบว่าเราต้องมีบุคลากรจำนวนเท่าไหร่ในการทำงานแต่ละงาน และเราต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญทักษะทางด้านใดบ้าง องค์กรจะสามารถหาวิธีการสรรหาวิธีการในการที่ให้ได้มาในคนที่ตรงตามความต้องการของเราในข้อ 1 และข้อ 2 หลังจากนั้นองค์กรก็จะทราบอีกค่ะว่าจากการที่เราวางแผนในเรื่องของทรัพยากรบุคคลนะคะ เราจะต้องพัฒนาฝึกอบรมแต่ละคนอย่างไร และเราจะมีวิธีการอย่างไรในการรักษาให้บุคคลเหล่านั้นอยู่กับเราอย่างต่อเนื่องต่อไปในอนาคตไม่ลาออกไปทำงานกับองค์กรอื่นๆนะคะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าในธุรกิจบริการ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโรงแรม ธุรกิจสายการบิน ธุรกิจเรือสำราญ ธุรกิจนำเที่ยวหรือธุรกิจใดๆก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับงานบริการ ต้องบอกเลยนะคะว่าอัตราการลาออกค่อนข้างสูงมากนะคะ หรือที่เรียกว่า turnover นะคะ การเปลี่ยนงานบ่อยๆของพนักงาน ก็จะมีผลกับในเรื่องของประสิทธิภาพการดำเนินงานของแต่ละองค์กรนั่นเองค่ะ ได้ทราบความหมายในเรื่องของการจัดการทรัพยากรมนุษย์ ความสำคัญบทบาทและสิ่งที่เราจะได้จากการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ไปแล้วนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของกระบวนการในการวางแผนทรัพยากรมนุษย์นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าในเรื่องของการวางแผนนั้นก็จะต้องสอดคล้องกับแนวนโยบายของตัวองค์กรด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าณวันนี้องค์กรมีการวางแผนว่าในอนาคตอีก 3 ปีข้างหน้า เราจะมีการขยายธุรกิจออกเป็น 10 สาขาจาก 3 สาขาเป็น 10 สาขาในอีก 3 ปีข้างหน้า ขยายเป็น 50 สาขาในอีก 5 ปีข้างหน้า ดังนั้นนี่คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องคำนึงว่าเราจะต้องวางแผนทรัพยากรมนุษย์อย่างไรนะคะ ให้ตอบโจทย์กับแนวนโยบายขององค์กรของเรานั่นเอง ดังนั้นนะคะในส่วนของกระบวนการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะคะมี2ส่วนที่จะต้องพิจารณาหลักๆเลยค่ะส่วนแรกนะคะเราจะต้องมาดูค่ะว่าเราจะต้องมาพยากรณ์ความต้องการทรัพยากรมนุษย์ในองค์กรของเราก่อนนะคะว่าเราต้องการจำนวนคนหรือพนักงานจำนวนเท่าไหร่นะคะในการปฏิบัติงานอาจจะทำในระยะ1ปี2ปี3ปีหรือ5ปีก็ได้นะคะเป็นการวางแผนหรือคาดคะเนพยากรณ์ในช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือเป็น1ส่วนนะคะที่เราจะต้องพิจารณาส่วนที่2คือการวิเคราะห์ทรัพยากรมนุษย์ที่มีอยู่นั่นหมายความว่าเราจะต้องพิจารณาค่ะว่าในวันนี้นะปัจจุบันนี้เรามีจำนวนพนักงานอยู่เพียงพอหรือเปล่า ต้องการเพิ่มไหมขาดแคลนอย่างไรเราจะต้องมาดูนะคะว่าวันนี้เรามีเท่าไหร่ดังนั้นหลังจากนั้นค่ะเราเอาผลจากการที่เราพยากรณ์ความต้องการพนักงานมาเปรียบเทียบกับในส่วนของพนักงานหรือทรัพยากรที่เรามีอยู่เมื่อเราเปรียบเทียบแล้วหากว่าเราพบว่าพนักงานที่มีอยู่นั้นนะคะเกินความจำเป็นหรือว่ามีงานแบบว่ามีพนักงานที่ว่างนะคะไม่ได้มีการทำงานอะไรอันนี้ถือว่า เราบริหารจัดการยังไม่ดีนะคะพนักงานเกินค่ะก็จะต้องมีการจัดการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลดชั่วโมงทำงานไม่ว่าจะเป็นการเกษียณก่อนกำหนดหรือว่าการให้ออกจากงานอันนี้ในกรณีที่พนักงานเกินแต่หากว่าในกรณีที่เมื่อเราเปรียบเทียบแล้วความต้องการที่เราต้องการกับสิ่งที่เรามีอยู่นั้นเอ้ยมันพอเหมาะพอดีไม่มากไปไม่น้อยไปอันนี้ก็ไม่ต้องดำเนินการอะไรนะคะก็ใช้จำนวนพนักงานเท่าเดิมในปัจจุบันนั่นเองแต่หากว่าในกรณีที่3ค่ะ ปรากฏว่าพนักงานขาดแคลนปริมาณคนที่เราต้องการนะวันนี้หรือในอีก1ปี2ปีข้างหน้าเราต้องการคนเพิ่มขึ้นนะคะต้องการคนมากขึ้นเพื่อให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นดังนั้นในกรณีนี้ความต้องการนะคะมันมากกว่าในส่วนของสิ่งที่เรามีอยู่นะวันนี้พนักงานขาดแคลนค่ะเราก็จะต้องมีวิธีการในการสรรหาคัดเลือกบุคคลที่เหมาะสมเข้ามาทำงานภายในองค์กรนั่นเองค่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมในส่วนของกระบวนการวางแผน ทรัพยากรมนุษย์ซึ่งในส่วนถัดๆไปเราจะพูดคุยในแต่ละส่วนแยกซึ่งจะแบ่งออกเป็น2ส่วนหลักๆค่ะส่วนแรกก็คือการพยากรณ์ความต้องการทรัพยากรมนุษย์และส่วนที่2ก็คือการวิเคราะห์ทรัพยากรมนุษย์ที่มีอยู่เพื่อให้เราเอา2ส่วนนี้ค่ะมาเปรียบเทียบกันและออกมาเป็น solution หรือออกมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลยุทธ์เป็นวิธีการในการที่จะทำให้การวางแผนทรัพยากรมนุษย์ของเราการจัดการทรัพยากรมนุษย์ของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูในส่วนแรกกันเลยค่ะ ในส่วนของการพยากรณ์ความต้องการทรัพยากรมนุษย์ เรามาดูกันนะคะว่าองค์กรเรานั้นต้องการพนักงานจำนวนเท่าไหร่ ในการที่จะทำให้งานนั้นมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลสูงสุดนั่นเองนะคะ ดังนั้นในขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนในการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก สภาพแวดล้อมภายในก็คือจะต้องวิเคราะห์ภายในองค์กรนะคะ ว่าเรามีความต้องการมากน้อยแค่ไหน ในขณะที่ภายนอกเราก็จะต้องดูค่ะว่าในส่วนของอุตสาหกรรมนั้นๆ อย่างเช่นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเรานะคะ ธุรกิจบริการเนี่ยแนวโน้มในอนาคตเทรนด์ความต้องการของนักท่องเที่ยวในสินค้าและบริการนั้นที่เราจำหน่ายหรือที่เราผลิตออกมานั้น เขาต้องการมากน้อยเพียงใด ถ้าเกิดเขาต้องการมากนั่นหมายความว่าเราอาจจะต้องมีการขยายพื้นที่ขยายกิจการผลิตสินค้าและบริการเพิ่ม ก็อาจจะต้องการจำนวนคนเพิ่มนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงจะต้อง พิจารณาทั้งสิ่งแวดล้อมภายในและสิ่งแวดล้อมภายนอกและนำสิ่งที่เราได้ค่ะข้อมูลที่เราได้นั้นมาลองประมาณการทรัพยากรมนุษย์หรือจำนวนพนักงานในอนาคตว่าเราต้องการใช้เท่าไหร่ ทั้งนี้นะคะก็จะพิจารณาในหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจำนวนคุณสมบัติต่างๆด้วยนะคะ สำหรับการพยากรณ์ทรัพยากรมนุษย์นะคะก็มีเทคนิคหลักๆอยู่ประมาณ2เทคนิคค่ะในการพยากรณ์นะคะเทคนิคเรียกว่า bottom up forecasting technique นะคะ bottom up แปลว่าจากล่างขึ้นข้างบน forecasting แปลว่าพยากรณ์นั่นก็หมายถึงเทคนิคการพยากรณ์จากล่างขึ้นข้างบนนะคะซึ่งคนที่จะเป็นบุคคลที่จะพยากรณ์ว่าต้องการจำนวนทรัพยากรมนุษย์ต้องการบุคลากรพนักงานจำนวนเท่าไหร่มีคุณสมบัติอย่างไรนะคะก็หนีไม่พ้นในส่วนหัวหน้างานและผู้จัดการนะคะที่ทราบเป็นอย่างดีค่ะว่าในแผนกของตนเองนั้นในฝ่ายของตนเองนั้นมีงานอะไรอยู่บ้างและแต่ละงานต้องการคนลักษณะประเภทไหนเข้ามาประจำดังนั้นนี่ก็จะเป็นวิธีการหนึ่งวิธีการค่ะแต่ในส่วนของวิธีการนี้ค่ะบางครั้งก็มีข้อเสียนะคะเพราะว่าก็ไม่ได้หมายความว่าหัวหน้างานหรือว่าหัวหน้าฝ่ายผู้จัดการต่างๆนะคะจะมีประสบการณ์นะคะในเรื่องของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะมีข้อผิดพลาดได้เช่นเดียวกันเหมือนกันนะคะยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่บางครั้งต้องจินตนาการไปแบบนี้ค่ะว่าอุตสาหกรรมหรือธุรกิจบริการเป็นธุรกิจที่มี season นะคะมี low season มี high season ซึ่งในช่วง high season กับ low season ก็ต้องการจำนวนพนักงานที่แตกต่างกันดังนั้นหากหัวหน้าฝ่ายหรือผู้จัดการฝ่ายไม่มีประสบการณ์ก็อาจจะคาดการณ์ในเรื่องของจำนวนพนักงานผิดพลาดได้เช่นเดียวกันค่ะทุกคน และอีกวิธีการหนึ่งนะคะเราเรียกว่า top down forecasting technique นะคะ top down เมื่อสักครู่นะคะจากล่างขึ้นข้างบนอันนี้จากด้านบนลงมาด้านล่างนะคะก็คือในส่วนของตัวหัวหน้าด้านบนนะคะหมายถึงผู้บริหารนะคะก็จะเข้ามาดูแลในเรื่องของการคาดการณ์ในส่วนของตำแหน่งงานนะคะหรือจำนวนบุคลากรคุณสมบัติของบุคลากรที่ มีความจำเป็นนะคะในส่วนของตัวองค์กรนะคะแต่ว่าในเรื่องของการวิเคราะห์ลักษณะนี้จะไม่ได้ใช้เพียงแค่ข้อมูลภายในองค์กรนะคะจะเป็นลักษณะของการวิเคราะห์แนวโน้มค่ะว่า ในอนาคตนะคะเราจำเป็นจะต้องใช้พนักงานจำนวนเท่าไหร่คุณสมบัติอย่างไรโดยอ้างอิงต้องบอกนะคะว่าเป็นการวิเคราะห์แนวโน้มโดยอ้างอิงข้อมูลในอดีตข้อมูลเดิมนะวันนี้และอาจจะย้อนไปปี2ปี3ปีข้างหน้าเพื่อดูในส่วนของเทรนด์ค่ะว่า เราต้องการจำนวนพนักงานมากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะเราจะดูจากยอดขายดูจากจำนวนลูกค้าที่มาใช้บริการของเรานะคะก็จะเป็นตัวบอกได้ค่ะว่าลูกค้ามาใช้เยอะและเราต้องการพนักงานเท่าไหร่หรือว่าลูกค้าในช่วงหลังๆลูกค้าไม่ค่อยเยอะความนิยมลดน้อยลงเราอาจจะต้องลดจำนวนพนักงานลงก็ได้ค่ะ ในส่วนของการพยากรณ์นะคะก็จะมีปัจจัยหลายๆส่วนค่ะที่จะต้องนำมาใช้พิจารณาควบคู่กันไปนะคะนั่นก็คือส่วนแรกก็คือในส่วนของเทรนด์ความต้องการของนักท่องเที่ยวในการใช้สินค้าและบริการของเราเราจะต้องมาดูอีกค่ะอัตราค่าแรงอัตราการว่างงานหรืออัตราการขาดงานนะคะต้องบอกเลยว่าค่าแรงมีผลมากๆนะคะเพราะนั่นคือต้นทุนหนึ่งที่องค์กรจะต้องพิจารณาให้เป็นอย่างดีเลยนะคะอัตราการว่างงานนะคะไม่แน่ใจว่าวันนี้มีอัตราการว่างงานอยู่ในท้องตลาดนั้นมากน้อยเท่าไหร่หรือแรงงานที่เราต้องการนั้นขาดแคลนหรือเปล่าแต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะในส่วนธุรกิจบริการนะคะเราต้องการบุคคลเชิงปฏิบัติการมากซึ่ง ก็ไม่จำเป็นจะต้องจบการศึกษาสูงนะคะแล้วก็ สามารถให้จบสาขาใดก็ได้โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะพนักงานในส่วนของธุรกิจบริการจะไม่ค่อยขาดแคลนนะคะจะสามารถที่จะเปิดรับได้อยู่บ่อยๆแต่ว่านั่นแหละค่ะจำนวนปริมาณในเรื่องของการเปลี่ยนงานหรือ turnover ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะอย่างที่บอกไปค่ะว่าในเรื่องของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ไม่เพียงแค่ในเรื่องของการสรรหาการจัดสรรจำนวนคนให้เพียงพอแต่มันยังเกี่ยวข้องกับการรักษาบุคลากรของเรานั้น ให้อยู่อย่างต่อเนื่องนะคะดังนั้นเราจึงจะต้องดูในเรื่องของความต้องการฝึกอบรมที่ พนักงานที่มีอยู่ในปัจจุบันต้องการด้วยนอกจากนั้นก็จะต้องดูในส่วนกฎหมายแรงงานค่ะว่ามีกฎอย่างไรบ้างระเบียบต่างๆที่เราจะต้องปฏิบัติตามค่ะนอกจากนี้นะคะแน่นอนค่ะต่อให้เรารักษาพนักงานของเราอยู่ได้อย่างมีความสุขกับองค์กรแต่แน่นอนว่าคนเราต้องมีวันเกษียณอายุจากการทำงานดังนั้นก็จะต้องมาดูในส่วนของแนวโน้มการเกษียณอายุของบุคลากรภายในองค์กรของเราด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นปัจจัยนะคะที่นำมาใช้ในการพยากรณ์ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าในความเป็นจริงแล้วก็อาจจะมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเช่นกันค่ะ จบไปแล้วนะคะในส่วนของการพยากรณ์ความต้องการทรัพยากรมนุษย์ซึ่งเป็นส่วนแรก เราพูดกันไปใน 2 เทคนิคที่ใช้ในการพยากรณ์นั่นก็คือ bottom up และ top down และเราก็ยังได้คุยในส่วนของปัจจัยนะคะที่ต้องนำมาใช้ประกอบการพิจารณาพยากรณ์ทรัพยากรมนุษย์ที่เราต้องการ ต่อมาเป็นส่วนที่ 2 ค่ะการวิเคราะห์ทรัพยากรมนุษย์ที่มีอยู่ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะ ทรัพยากรมนุษย์ที่มีอยู่นอกจากที่เรามีอยู่ภายในองค์กรแล้ว ทรัพยากรมนุษย์ที่อยู่ภายนอกองค์กรที่เราสามารถหยิบมาใช้ได้ เราก็จะพิจารณาด้วยเช่นกัน ดังนั้นในส่วนการวิเคราะห์ทรัพยากรมนุษย์ที่มีอยู่ เราจึงเป็นการวิเคราะห์ปริมาณและประเภทของทรัพยากรมนุษย์ที่มีอยู่ภายในองค์กรของเรา และนอกจากนั้นก็จะต้องประมาณการค่ะทรัพยากรมนุษย์จากภายนอกองค์กร เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะว่าเราคุยกันเรื่องภายในแล้วภายนอกมาจากไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกันในรายละเอียดค่ะ มาดูในส่วนแรกกันเลยค่ะ ตลาดแรงงานภายในองค์กร ซึ่งเมื่อเราพูดในเรื่องของตลาดแรงงานภายในองค์กรเนี่ยมันก็จะมีอยู่ 2 ส่วนค่ะ ส่วนแรกก็จะเป็นการวิเคราะห์แรงงานที่มีอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็ส่วนที่ 2 จะดูในเรื่องของว่าเรามีอยู่แล้วเท่านี้นะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในแต่ละช่วงในแต่ละขณะนะคะเป็นอย่างไร ดังนั้นเรามาคุยกันในส่วนแรกเลยค่ะ การวิเคราะห์แรงงานที่มีอยู่ในปัจจุบัน ในการที่เราจะวิเคราะห์ได้ก็จะต้องมีเครื่องมือหลาย ๆ เครื่องมือนะคะ เครื่องมือแรกนะคะก็คือการจัดทำรายการทักษะการปฏิบัติงานหรือที่เรียกว่า skill inventory นะคะ ในส่วนของ skill inventory นะคะเป็นการดูในส่วนของพนักงานรายบุคคลเลยค่ะว่า ตอนนี้นะคะเรามีพนักงานเป็นใครบ้างทำหน้าที่อะไร คุณสมบัติความสามารถโอกาสในการก้าวหน้าของอาชีพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในรายละเอียดนะคะ และในส่วนที่ 2 ค่ะ เครื่องมือที่ 2 ก็คือจะต้องมีการจัดทำรายการทักษะการในเรื่องของการบริหารต้องบอกก่อนนะคะว่าในส่วนของเครื่องมือแรก Skill Inventory นะคะ ตัวนี้โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนพนักงานระดับปฏิบัติการ ในส่วนเครื่องมือที่ 2 การจัดทำรายการทักษะทางการบริหารเป็นในส่วนของผู้บริหารนะคะ หรือที่เรียกว่า management inventory และในส่วนของเครื่องมือที่ 3 ที่จะต้องใช้ประกอบนะคะ ในการที่เราจะวิเคราะห์แรงงานที่มีอยู่ได้ก็คือในเรื่องของการวางแผนเพื่อความต่อเนื่องนะคะ ในส่วนของตำแหน่งงานนั้นๆนะคะ หรือที่เรียกว่า succession planning นะคะ ในส่วนของ succession planning เนี่ยมันเป็นการ plan เพื่อที่จะวางคนนะคะ <coughs> นำวางแผนกำลังคนเพื่อไปทดแทนคนที่อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการย้ายงาน หรือมีโอกาสในเรื่องของการเกษียณ แต่โดยหลักๆ แล้วเราก็จะวางไว้สำหรับคนที่เกษียณ ดังนั้นเครื่องมือในการที่เราจะวิเคราะห์แรงงานที่มีอยู่ในปัจจุบันเราก็จะใช้ 3 เครื่องมือหลักๆ ประมาณนี้นะคะ นั่นก็คือ Skill Inventory Management Inventory แล้วก็ Succession Planning นั่นเองค่ะ ในส่วนของเครื่องมือแรกค่ะ Skill Inventory อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะของการบันทึกนะคะทุกคนก็คือเราก็จะบันทึกในเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงานแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดอายุ การศึกษานะคะ ทักษะความสามารถพิเศษต่างๆ แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะมาดูในเรื่องของตำแหน่งงานณปัจจุบันนะคะว่าพนักงานคนนี้ ทำงานตำแหน่งอะไรนะคะ เข้ามาทำงานเมื่อไรระยะเวลาในการปฏิบัติงานนานมากแค่ไหนแล้วนะคะ นอกจากนี้เราก็จะมาดูอีกค่ะว่าประสบการณ์การทำงานจากหน่วยงานอื่นมีไหม สิ่งที่มีติดตัวเขามาก่อนที่มาถึงเรามีอะไรมาบ้างนะคะ อัตราเงินเดือนในปัจจุบัน ผลการประเมินงานในช่วงที่ผ่านมารวมไปถึงเป้าหมายอาชีพของพนักงานนะคะ เป้าหมายก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ถ้าเกิดเป้าหมายเขาไม่ได้อยู่ในองค์กรเรา เราก็อาจจะต้องพิจารณานิดนึงนะคะ ความพร้อมในการเลื่อนตำแหน่งและนอกจากนั้นเราก็จะต้องมาดูในเรื่องของการฝึกอบรมต่างๆนะคะ ที่พนักงานคนเนี้ยต้องการเพื่อให้เขามีศักยภาพมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น เรื่องนี้สำคัญยังไงสำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราทราบค่ะว่าบุคคลคนนี้มีเขาเรียกอะไรคะ มีความสามารถในการพัฒนาตัวเอง หากเราพัฒนาบุคคลนี้โดยการให้การฝึกอบรม ส่งเขาไปเรียนในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับเขาและสามารถนำมาใช้ในงานได้ ถ้าเกิดหนึ่งคนคนนี้ค่ะ สามารถที่จะ พัฒนาตนเองและสามารถทำงานได้ดีขึ้นได้ เราอาจจะไม่ต้องมีการในส่วนของจ้างพนักงานเพิ่มก็เป็นไปได้ อันนี้ในส่วนของ Skill Inventory นะคะ ก็จะเป็นการเก็บข้อมูลลักษณะนี้ค่ะ กับพนักงานทุกคนนะคะ เพื่อให้ทราบว่ามีใครอยู่กับเราบ้าง ตำแหน่งเป็นยังไง คุณสมบัติเป็นอย่างไร เขาวางแผนในอาชีพของเขาอย่างไร และเขามีความสามารถในการพัฒนาหรือเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งหรือไม่นะคะ ต่อมาในส่วนของ Management Inventory อันนี้ก็คล้ายๆกับ Skill Inventory ค่ะ แต่ว่าก็จะเน้นไปในส่วนของงานผู้บริหารค่ะ ก็แน่นอนค่ะ มีในเรื่องของประวัติผู้บริหารที่ผ่านมานะคะ ทักษะความเชี่ยวชาญ จุดเด่น จุดด้อยในเรื่องของการบริหารงานในแต่ละฝ่าย รวมไปถึงในเรื่องของศักยภาพในการเลื่อนตำแหน่ง เก่งไหม พอที่จะมีโอกาสในการที่จะพัฒนาให้สามารถเลื่อนตำแหน่งในตำแหน่งที่สูงขึ้นได้หรือเปล่า ผลการปฏิบัติงานในปัจจุบันรวมไปถึงเป้าหมายในอาชีพของบุคคลหรือผู้บริหารคนนั้นด้วยเช่นกันค่ะ และท้ายที่สุดนะคะ succession planning อันนี้เอามาให้ดูนะคะว่าในส่วนของการระบุข้อมูลนะคะ เวลาที่เก็บข้อมูลในเรื่องของ succession planning หรือว่าการเตรียมการเพื่อจะทดแทนตำแหน่งที่ว่างลงนะคะ ดังนั้นเนี่ยยกตัวอย่างเช่น ณ วันนี้ค่ะเรามีตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปนะคะ ชื่ออะไรก็ว่าไปนะคะกำลังดำรงตำแหน่งอยู่ในปัจจุบันนี้เลยค่ะ แต่ว่าคราวนี้ค่ะเราก็จะต้องมีการวางแผนค่ะ เพราะอย่างที่บอกเลยค่ะว่าในส่วนของอุตสาหกรรมการบริการนั้นการย้ายงานการเปลี่ยนงานเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆนะคะ และเปลี่ยนกันบ่อยมาก ตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเขาก็ระบุไว้เลยค่ะว่าวันนี้เรามีใครนะคะเป็นผู้จัดการทั่วไป และหากบุคคลคนนี้ลาออกนะคะ หรือย้ายงาน เราต้องการหาใครมาทดแทนบุคคลคนนี้ ก็จะมีการ list รายชื่อเลยค่ะว่ามีอันดับที่ 1 2 3 นะคะ ศักยภาพค่ะ ซึ่งศักยภาพก็จะย้อนไปดูในส่วนของ management inventory หรือว่า skill inventory นะคะ เราก็จะทราบเลยค่ะว่าเขามีศักยภาพปานกลาง ศักยภาพสูง ศักยภาพต่ำ ปีที่พร้อมที่จะขึ้นมาเป็นตำแหน่งผู้จัดการทั่วไป อีกกี่ปีล่ะนับจากวันนี้ อันนี้ค่ะก็จะเป็นข้อมูลที่ได้มาจาก Skill Inventory Management Inventory ออกมาเป็นในส่วนนี้เพื่อเตรียมการวางแผนนะคะ ในส่วนของบุคคลเข้าประจำแต่ละตำแหน่งเมื่อตำแหน่งงานนั้นๆว่างลงนั่นเองนะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะในส่วนของ Succession Planning โดยส่วนใหญ่ก็จะ plan ไว้สำหรับในส่วนของคนเกษียณนะคะ ย้ำกันไป 2-3 รอบแล้วนะคะ ว่าในอุตสาหกรรมหรือธุรกิจบริการมีการเปลี่ยนงานค่อนข้างบ่อยค่ะ เราก็จะต้องมีอีกส่วนนึงค่ะที่สำคัญคือเราต้องดูด้วยค่ะ ต้องวิเคราะห์นะคะว่าในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแรงงานที่มีอยู่ในปัจจุบันนั้นเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเข้าออก ไม่ว่าจะเป็นลาออกเลื่อนตำแหน่งเปลี่ยนแผนกหมดสัญญาให้ออกไล่ออกเกษียณพักงานเจ็บป่วยเรื้อรัง อันนี้เป็นเหตุผล นานาจิตตังเลยค่ะทุกคนว่า มันมีผลกับอัตรากำลังที่เรามีอยู่นะวันนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีแน่นอนค่ะในวันนี้เทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการบริหารจัดการนำมาใช้ทดแทนบุคคลนะคะ ดังนั้นเมื่อมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาอาจจะต้องมีการวางแผนในเรื่องของกำลังคน วางแผนในเรื่องของงานใหม่นั่นเอง งบประมาณที่มีภายในองค์กร ต่อให้เราต้องการพนักงานแต่หากงบประมาณจำกัดก็อาจจะไม่สามารถที่จะว่าจ้างงานได้ครบทุกตำแหน่งก็ได้เช่นเดียวกัน ความต้องการและลักษณะของลูกค้าณวันนี้ นโยบายธุรกิจแผนกลยุทธ์ขององค์กรซึ่งได้พูดไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่าในการที่เราจะวางแผนทรัพยากรมนุษย์ของเรานั้น ต้องให้สอดคล้องกับแนวนโยบายนะคะ ถ้าเกิดนโยบายต้องการขยาย องค์กรให้ใหญ่ขึ้นพนักงานก็ต้องเยอะขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเป้าหมายคือต้องการพัฒนาคนที่อยู่ในองค์กรนะคะ ให้มีศักยภาพและสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เต็มที่มากยิ่งขึ้นทำให้งานเสร็จเร็วขึ้นต้องการใช้คนลดน้อยลง ก็อาจจะต้องไปเน้นในเรื่องของพัฒนาศักยภาพแทนนั่นเอง อัตราค่าจ้างขั้นต่ำวันนี้อัตราค่าจ้างขั้นต่ำเท่าไหร่ละคะ 350 375 นะคะ รวมไปถึงอัตราว่างงานในตลาดณปัจจุบันด้วยนะคะ ต่อมาเมื่อสักครู่เราได้ดูกันไปในส่วนของตลาดแรงงานภายในองค์กรไปแล้วนะคะ ซึ่งเราดูด้วยกันทั้งหมด 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือการวิเคราะห์นะคะ ความต้องการในส่วนของทรัพยากรมนุษย์นะคะ ซึ่งก็จะมีด้วยกันทั้งหมดประมาณ3วิธีการนะคะ ในการที่เราจะวิเคราะห์นะคะ เราจะต้องมีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะด้วยกัน 3 วิธี ไม่ว่าจะเป็น Skill Inventory Management Inventory แล้วก็ Succession Planning รวมไปถึงเราจะต้องดูในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะของในส่วนของพนักงานด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเข้าออกการลาพักการเจ็บป่วยหรือว่าเรื่องอื่นๆต่อมาค่ะมาในส่วนของที่2นะคะ part ที่2ในเรื่องของการวิเคราะห์ทรัพยากรมนุษย์ที่มีอยู่ในองค์กรณวันนี้ในส่วนที่2เราก็พูดในเรื่องของตลาดแรงงานภายนอกองค์กรนะคะในส่วนของตลาดแรงงานภายนอกองค์กรนะคะเราก็จะต้องพิจารณาในเรื่องของลักษณะทางประชากรระดับการศึกษาของแรงงานความต้องการทำงานแบบชั่วคราวไม่เต็มเวลาแรงงานผู้อพยพเข้ามาในประเทศหรือว่าจากต่างประเทศนั่นเองที่พูดในเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าอันเนี้ยเมื่อสักครู่เราคุยกันภายในองค์กรแต่ภายนอกองค์กรนั่นหมายความว่าบุคลากรที่เรามีโอกาสที่จะจ้างงานเข้ามาช่วยในส่วนต่างๆยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดในเป็นธุรกิจบริการนะคะในส่วนของธุรกิจบริการนั้นแน่นอนค่ะอย่างที่บอกไปแล้วมีในเรื่องของ High Season Low Season ดังนั้นในช่วงของ High Season เราอาจจะไม่สามารถที่จะจ้างพนักงานที่เป็นพนักงานประจำได้นะคะแต่เราก็อาจจะต้องมาพิจารณาดูค่ะว่าเอ๊ะมันมีแรงงานในช่วง High Season มีจำนวนมากน้อยแค่ไหนนะคะ ระดับการศึกษาของแรงงานในช่วงปัจจุบันความต้องการในการทำงานนั้นดูสิคะว่าในช่วงเทรนด์นะวันนี้แล้วคนต้องงานที่จะทำงานชั่วคราวทำงานไม่เต็มเวลามากน้อยแค่ไหนรวมไปถึงแรงงานที่มาจากต่างประเทศต้องบอกเลยว่าคู่แข่งสำคัญของคนไทยในธุรกิจบริการคือชาวฟิลิปปินส์นะคะถ้าเกิดพูดถึงภายในแถบทวีปเอเชียบ้านเรานะคะฟิลิปปินส์มาเลเซียนะคะสิงคโปร์นะคะเนื่องจากคนเหล่านี้ได้ภาษาอังกฤษค่ะทุกคนเมื่อได้ภาษาอังกฤษต้องบอกเลยว่าในเมื่องานท่องเที่ยวมันเกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะแรงงานในประเทศไทยทางด้านอุตสาหกรรมบริการนะคะจึงต้องการคนที่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดังนั้นแรงงานข้ามชาติที่มาจากประเทศอย่างฟิลิปปินส์มาเลเซียสิงคโปร์อาจจะไม่ใช่นะคะบ้านเมืองเขาเจริญอยู่แล้วนะคะแต่ก็ในเรื่องของงานบริการจากฟิลิปปินส์เข้ามาบ้านเราเยอะมากๆนะคะทุกคน ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งค่ะที่ทางหน่วยงานหรือแต่ละองค์กรเนี่ยพิจารณาควบคู่กันไปกับในส่วนแรงงานที่มีอยู่ในปัจจุบัน อย่างที่บอกค่ะไม่ได้เพียงพิจารณาเพียงแค่ภายในองค์กร แต่เราพิจารณาภายนอกองค์กรด้วย เพราะคำว่าปัจจุบันนั้นคือโอกาสที่เราจะมีพนักงานณวันนี้นั่นเองค่ะ และเราได้ดูกันไปทั้งสองส่วนแล้วนะคะ ก็คือในเรื่องของการพยากรณ์ความต้องการทรัพยากรมนุษย์ และในส่วนของการวิเคราะห์ทรัพยากรมนุษย์ที่มีอยู่ ดังนั้นเมื่อเราได้ข้อมูลจาก2ก้อนนี้ละค่ะเราก็นำมาเปรียบเทียบความต้องการกับจำนวนที่มีอยู่ หลังจากนั้นก็วิเคราะห์มานะคะว่าพนักงานเกินหรือเปล่า หรือพนักงานพอดิบพอดีหรือว่าตอนนี้เราขาดแคลนพนักงาน หลังจากนั้นเราจึงดำเนินการวางแผนทำในขั้นตอนถัดไป ดังนั้นเราจะเห็นได้เลยค่ะว่าในเรื่องของการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ ถือได้ว่าเป็นขั้นแรกๆเลยในการที่เราจะจัดการในเรื่องของทรัพยากรมนุษย์ ภายในองค์กรของเราให้มีประสิทธิภาพค่ะทุกคน ก่อนจะจากไปวันนี้นะคะ อยากจะทิ้งท้ายไว้กับ You cannot push anyone up the ladder unless they are willing to climb เขาบอกนะคะว่าเราไม่สามารถที่จะผลักใครหรือว่าผลักดันใครให้ขึ้นไปยังที่สูงๆได้ ปีนบันไดขึ้นไปที่สูงได้นะคะ จนกว่าเขาคนนั้นค่ะ จะยอมที่จะปีนป่ายขึ้นไปเอง นั่นหมายความว่าณวันนี้นะคะ องค์กรนะคะ ต่อให้พยายามที่จะพัฒนาศักยภาพของบุคคล ให้มีประสิทธิภาพสามารถทำงานได้สามารถเลื่อนตำแหน่งได้ แต่หากบุคคลคนนั้นไม่พร้อมหรือไม่ต้องการ เราก็อาจจะไม่สามารถที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือทำให้บุคคลนั้นนะคะ สามารถขึ้นไปยังที่สูงหรือก้าวหน้าในการงานได้นั่นเอง วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ